สวัสดีค่ะ บางทีสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเราอาจจะมองไม่เห็นค่า เมื่อเรามองไปไปรอบๆด้านเราบริเวณเรา เราก็จะพบแต่สิ่งที่มีค่าทั้งนั้นเนาะ เขาคือทรัพยากรธรรมชาติเนาะ ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้น แต่เราก็มักจะมองผ่านสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้าเกิดเป็นความจำเจก็จะถือว่าสิ่งอยู่ที่อยู่ข้างๆนั้น ยังไงก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ สิ่งที่อยู่ใกล้ๆเรานั้นมีค่าเสมอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรือว่าเป็นพืชผลพืชพันธุ์ต่างๆ ถ้าอยู่รอบข้างเรา ทุกชีวิตมีค่าทั้งนั้น นะคะ โปรดอย่ามองข้าม อันนี้แอดวิวายก็จะพามาชม สวนข้างบ้านนะคะ ที่เราไม่ค่อยได้ นำมา มานำพามาให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่นาหว่านข้าวเหมือนกันนะคะ แต่บังเอิญอยู่ติดบ้าน ทุกคนเลยมองข้ามเขาว่า ทำไมมองข้ามเราไปนะ เราอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณเนาะ ถ้าเขามีชีวิตจริงๆ ที่พูดได้เหมือนคนเหมือนสัตว์เหมือนอะไรที่สื่อสารกันได้เนาะ แต่เขาก็ยังมีชีวิตนะคะ เมื่อใดที่เขามีความเคลื่อนไหวเนาะ นั่นแหละ ชีวิตของเขา นี่นะคะ เป็นนาติดบ้านเนาะ ส่วนมากก็จะ ไปไกลๆนะคะ ก็จะ ไม่ไปไกลเนาะ ก็ให้แค่ชมเฉยๆว่า ธรรมชาติรอบข้างเรา มีค่าเสมอ นะคะ นี่นะคะ เป็นที่นาติดบ้านคนนะคะ ติดติดบ้านคน <laughs> ก็คนจะพูดง่ายๆเนาะ ภาษาชาวบ้านเนาะ สองที่นานี้ก็ เนื้อที่ก็คงจะประมาณ ร้อยกว่าๆหรือสองร้อยเนาะ ต่อตารางใช่ไหมคะ น่าจะประมาณ สองร้อยตาราง ตารางวาเนาะเขาเรียกเนาะ แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าสองตะกร้าเนาะ ตะกร้าหนึ่งก็แล้วแต่คนจะสร้างขึ้นมาเนาะว่าจะเรียก ว่าตะกร้าหรืออะไรตะกร้าส่วนมากก็ไม่ได้ค่อยวัดกันเนาะ ก็จะเรียกว่าตะกร้าเนาะตะกร้าหรือตะกร้าก็ไม่รู้ละ ใครรู้ก็ สุ่มพูดเดาเอาเองเด้อ แอดไวไวก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะไม่ชัดเจนนะคะในคำบรรยาย แต่ก็มั่นใจนะคะว่า ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็ ก็จะพามาชมแบบนี้แหละ เอาใกล้ๆกันก่อนเนาะ ใกล้ตา เอาใกล้ๆตาไว้ก่อน เดี๋ยว คลิปหน้าถึงจะพาไปชม นอกบริเวณอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียเนาะเคยนำเสนอหลายครั้งแล้ว แต่ก็คนละวันคนละเวลาเนาะ คงไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เนาะนี่ไง ก็หันมาดูต้นไม้ข้างๆเนาะ เนี่ยหันมาดูต้นต้นนี้ของไอ้ดอกไว้มองจากส่วนนั้นเนาะไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่า ฝั่งคันนี้มันเป็นฝั่งที่นาเนาะ ฝั่งตรงนั้นเป็นฝั่งที่ฝั่งที่บ้านเนาะ ก็ถือว่าติดบ้านเลยแหละ เนี่ย น้ำหนักกล้วย ก็เริ่มจะออกปรีออกมาแล้วนะคะ มะกอก็สูงขึ้นเนาะ พอได้รับทาน นะคะ เสียงอะไร อยู่ข้างใน ก็จะ ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้พาออกไป สถานที่ข้างนอกเนาะ แต่ตอนนี้ก็ให้รับชมแค่นี้ก่อนนะคะ เอาติดติดบ้านก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชม